สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Ford นะคะสิริทุกท่านนะคะวันนี้สิจะพามาชมนะคะ รุ่น Top Wildtrak นะคะเป็นสีพิเศษนะคะ สีส้มนั่นเองค่ะ สี Sedona Orange นะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นขับ สอง นะคะ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ แล้วก็แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะคันนี้ออปชั่นมาเต็มนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสวยมากๆเลยนะคะสิจะพาไปดูนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ใส่เป็นสกู๊ปฟิตนะคะ บานใหญ่เท่าฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะทำเป็นสี two-tone นะคะ สีสีส้มนะคะ ตัดกับดำนั่นเองค่ะ พิเศษมีตัวโลโก้แรดนะคะ ให้ด้วยนะ สามารถเลือกได้นะคะ มีโลโก้แรดโลโก้ม้า แล้วก็โลโก้กระทิงนั่นเองค่ะ กระจังหน้านะคะ ได้เป็นกระจังหน้า Raptor วี หก นะคะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โอ ดี นะคะ สีดำตัดขอบส้มนั่นเองค่ะ มีไฟนะในส่วนของไฟ mini light ให้ด้วยนะคะ สาม จุดนั่นเองอ่ะ ไฟหน้าได้เป็นไฟ C-clamp นะคะ ขนาดใหญ่มี daytime มาให้ด้วยนะคะ เป็น แอล อี ดี เลยนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนของครอบไฟหน้าไปให้นะคะ ส่วนไฟตัดหมอกก็ได้เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวข้างเนี่ยทำเป็นสี two-tone นะคะ ได้มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ สีเทากาไฟตัดสลับกับสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้ห่วงลากจูงมาให้ด้วยนะคะ ซ้ายขวานะคะสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ คิ้วล้อออฟโรดนะคะ ใส่มาแบบนี้ หก นิ้วนะคะ หล่อมากๆนะคะ แบบมีหมุดด้วยนะ คันนี้ไม่ได้ยกความสูงของตัวรถนะคะ ความสูงของตัวรถเท่าเดิมนะคะ แต่ความพิเศษนะคะของรุ่น Wildtrak เนี่ยเขาได้ตัวโช้คที่เป็น mono ด้วย ได้โช้ค monotube มาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ดิสเบรกถึง สี่ ล้อมาเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะมีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนนะคะจะเปลี่ยนในส่วนของตัวแม็กนะคะเป็นลายมาเวลลายบิดคลิปแดงนั่นเองค่ะ เป็นขอบ สิบแปดนะคะแล้วก็รัดกับตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง Monster นะคะซีรีส์เบอร์ยางนะอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นยาง all terrain นะคะวิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นทางออฟโรดนะคะหรือ on-road ก็ตามนะคะ ตัวยางตัวนี้เลยนะคะ แก้มข้างก็ได้เป็นเทอร์โบ หนึ่ง ลูกนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ที่มุมกระจกนั่นเองค่ะ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านข้างตัวรถได้เป็น แอล อี ดี มาให้ด้วยนะของ Wildtrak ทุกรุ่นเลยนะคะ ตัวมือจับนะคะ คันนี้ได้กุญแจ Smart Keyless Entry นะคะ แล้วก็ตัวมือจับเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ กุญแจอยู่ติดตัวนะคะ เวลาพี่ล็อกแค่กดปุ่มตัวนี้รถก็ล็อกแล้วไม่ต้องล้วงกุญแจมาให้ยุ่งยากนะคะ เวลาจะเข้ารถนะคะ ไม่ต้องหยิบกุญแจเลยขอแค่มีกุญแจนะคะ ติดตัวนะคะ แค่ล้วงมือนะคะ รถจะปลดล็อกพร้อมกระจกนะคะ จะกางให้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ เบ้ารองมือนะคะ ติดตั้งให้แล้ว คิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ส่วนราวหลังคานะคะ ตัวนี้โหนได้เลยนะ พี่ๆสามารถไปวาง solar roof หรือถาดสัมภาระด้านหลังคาได้เลย เพราะว่าตัวแกนตัวนี้ซ้ายขวาเนี่ยเขาทำการยึดเจาะกับตัวรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูความโดดเด่นนะคะของตัวรถกันบ้างนะคะ สติกเกอร์แบบนี้ลูกค้าเลือกลายนะคะ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อตัดกับตัวรถสีส้มนะคะ ได้อย่างโดดเด่นเลย ความพิเศษคือตัวม้าแบบนี้ได้ซ้ายขวาสองฝั่งเลยนะคะ เป็นม้านะ แล้วก็ texture สวยมากนะคะ แล้วก็ลายสัตว์โคนเนี่ยถึงด้านท้ายเลยนะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ถอด sport bar ออกนะคะ แล้วที่ติดตั้งเพิ่มเติมเป็น roll bar เหล็กนะคะ เป็นงานของ Hamer นะคะ รุ่น Warrior นั่นเองค่ะ texture เป็น roll bar ทรง A แขนสั้นนะคะ มีไฟถอยแล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วยนะคะ ด้านฝาท้ายนะได้เป็นฝาท้ายเนี่ยใส่เป็นฝาท้ายเว้าโลโก้ Ford นะคะ เพราะว่า ตัว Ford เนี่ยมี กล้องมองหลังมาให้นะคะทำเป็นพื้นดำนะคะตัดขอบตรงสือสีดำตัดขอบสีส้มนั่นเองค่ะ แล้วตัวฝาท้ายของ Wildtrak นะเดี๋ยวสิจะเปิดให้ดู มีตัวล็อกมาให้ด้วยนะ มีกันรอยมีไฟเบรกให้ด้วย และที่สำคัญเลยฝาท้ายผ่อนแรงนะผู้หญิงคือใช้งานง่ายมากๆเลย ไม่หนักเลยนะคะ นี่เลย เปิดยกอย่างนี้สบายๆเลยนะคะ แล้วความที่ไม่เหมือนใครนะของรถ Wildtrak เนี่ยเขามีช่องจ่ายไฟด้านหลังมาให้ด้วย ช่องแรกเป็น power outlet หนึ่ง ช่องนะคะ แล้วก็ตัวเสียบเป็นปลั๊กไฟบ้านเนี่ยมีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ แล้วก็ liner แบบลอนเรียบนะคะ ก็มีมาให้ด้วยนะจากโรงงานเลยนะคะ ได้แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ นี่เลย ตัวหนังสืออะคริลิกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะมันทำให้เวลาที่แต่งออกมานะ พอมันใส่ตัวอะคริลิกแบบนี้ตัดดำนะทำให้ฝาท้ายเนี่ยดูสวยมากๆเลย แล้วก็ทำให้ดูเต็มแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆนะคะ ทีนี้กันชนด้านท้ายเนี่ยเราถอดของเดิมออกเพื่อที่จะใส่เป็นงานของ Hamer ตัวงานของ Hamer ตัวนี้เป็นกันชนเหล็กพี่ นะคะ แล้วก็มีไฟถอยให้ด้วย สอง ฝั่ง มีเพจกันลื่นไฟ สอง ป้ายทะเบียนได้เป็น แอล อี ดี ที่สำคัญเลยเนี่ยตัว Wildtrak เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ กะระยะถอยหลัง ซึ่งงาน Hamer ตัวนี้เขารองรับมาแล้วนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เห็นรูๆช่องๆแบบนี้อนาคตพี่ๆนะคะสามารถไปติดบอลลากปากนกได้นะคะ แล้วก็ลากพ่วงเจ็ตสกีนะคะ หรือรถบ้านอะไรก็ได้ที่ลากพ่วงนะคะ แล้วก็ปรับไปที่โหมดนะคะ โหมดลากพ่วงนั่นเองจะทำให้พี่ขับขี่ได้ดีขึ้นนะคะนี่ เดี๋ยวสิจะพาพี่ๆทุกท่านนะไปชมรอบคันนะคะของ Wildtrak คันนี้นะว่าเขาจะสวยขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยนี่เลยค่ะคันนี้แต่งลงตัวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับชุดแต่งล้อนะใส่มาเวลนะลายบิดขีบแดงนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยความโดดเด่นของตัวรถเนี่ยเป็นสติกเกอร์ม้านะคะ แล้วก็ตัวสกู๊ปฟิตนะคะ แล้วก็ชุดเหล็ก Hamer นะคะด้านหลังเนี่ยจัดเต็มเลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้า Raptor วี หก นะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจอยากได้รถหล่อๆอยากแต่งแบบนี้ สามารถสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เพจ ฟอร์ด สิริ นะคะหรือจะคลิกลิงก์ลิงก์ไลน์หาสิก็ได้นะคะ เบอร์โทรสินะคะ ศูนย์ แปด สาม ห้า หนึ่ง หก นะ เก้า แปด สาม สอง นะคะ ยินดีนะคะบริการพี่ๆทุกท่านนะคะ ถ้าคลิปนี้ถูกอกถูกใจนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้สิด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆต่อไปนะคะสำหรับรีวิวนี้ยังไงขอลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ